ดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องอู๊ดโตโยต้าราชบุรีนะคะ วันนี้นะคะอูจะมาส่งมอบนะคะ สุดเท่สุดหล่อเลยนะคะ จะเป็นตัว Rocco นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,096,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ วันนี้อูจะมาบอกเลยอูมีแคมเปญดีๆ โปรโมชั่นดีๆนะคะ คุณลูกค้าดาวน์ 25% นะคะ สามารถผ่อน 4 ปี 0% รับไปได้เลยนะคะ หรือว่าคุณลูกค้าจะอยากจะได้ดอกเบี้ยแบบไหนสนใจติดต่ออูมาได้เลยนะคะ เบอร์ 0994162929 นะคะ ถ้าไงเรามาชมภายในตัวรถกันก่อนนะคะเชิญชมกันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมระบบความปลอดภัยรอบคันเลย มีกล้องรอบคันให้คุณลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอูให้คุณลูกค้าดู เพียงคุณลูกค้าไม่ต้องใช้ลูกกุญแจนะคะ ลูกกุญแจไว้ในกระเป๋า สามารถ กดปลดล็อกแล้วก็เปิดได้เลยนะคะ นี่ค่ะเชิญเลย กระจกไฟฟ้านะคะ พับเก็บได้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ อันนี้เป็นปุ่มกดรอบคันนะคะ แล้วก็เดินออกนอกเลนนะคะ เดี๋ยวลองเหยียบเบรกปุ๊บ กดขึ้นได้เลย อันนี้เป็นตัวหน้าจอแสดงผลนะคะ ก็จะแสดงผลให้คุณลูกค้าได้เลยนะคะ บอก จะบอกเกือบจะหมดเลยนะคะ ฟังก์ชันเกี่ยวกับของตัวรถนะคะ นี่ค่ะ ระบบแบบดิจิตอล นี่นะคะ ระบบการเชื่อมต่อบลูทูธมีหมดนะคะ เปิดออกนอกเลยมีหมดนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะแอร์จะเป็นแอร์ออโต้นะคะ แล้วก็จะแยกโซนด้วย แยกโซน สามารถปรับแอร์ได้นะคะ ถ้าด้านนี้อยากได้แอร์น้อย ด้านนี้แอร์มากปรับได้ ส่วนหน้าจอนะคะ สามารถรองรับระบบ T-Connect มีระบบ T-Connect ให้คุณลูกค้าเลย สามารถเชื่อมต่อ ถ้าลูกค้าใช้ระบบ iOS อะค่ะ สามารถเชื่อมต่อ ขึ้น Apple CarPlay ได้เลยนะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ สามารถรับสายวางสายตรงนี้ได้เลย แล้วตัวนี้เป็นโหมดควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ก็ไม่ให้ลูกค้านะคะ เวลาขับขี่ก็ ไม่ต้องละสายตานะคะ กดปุ่มนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวอูลองเข้าเกียร์ถอยหลังให้คุณลูกค้าดู เห็นไหมคะ เข้าเกียร์ถอยหลัง หน้าจอจะแสดงหมดเลย แสดงบริเวณรอบคัน ระบบเซ็นเซอร์ เวลาเราเลี้ยวนะคะล้อก็จะไปตามด้วย ตัวนี้นะคะ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ แล้วก็จะมีปุ่ม Eco Mode Power Mode ให้คุณลูกค้านะคะ โอเค ตัวนี้อูจะแถมกล้องหน้า แล้วก็กล้องหลังให้คุณลูกค้าได้เลยนะคะ จะบันทึกภาพทั้งกล้องหน้า แล้วก็กล้องหลังให้คุณลูกค้านะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังของตัวรถกันเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกว้างไหม ตัวนี้มีพร้อมถุงลมนิรภัยถึง 7 ตำแหน่งให้คุณลูกค้าเลยนะคะ ความแบบคุณลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ มาพร้อมระบบความปลอดภัย ด้านหลังนะคะ เรามาพร้อมกับตัวแอร์หลังให้คุณลูกค้าด้วย ตัวนี้นะคะ ถ้าอยากวางแก้วน้ำ เราสามารถเลื่อนตรงนี้ได้เลย มีโซนวางแก้วน้ำได้เลยนะคะ โอเค แล้วก็ตัวนี้จะมาเป็นพร้อมชุดแต่งจากโรงงานอยู่แล้วค่ะ ก็จะมี roll bar ให้คุณลูกค้า มีซุ้มล้อให้คุณลูกค้า สัญลักษณ์จะเป็น Rocco ตามนี้เลยนะคะ สีมันจะมีสีเขียว สีแดง แล้วก็สีขาวมุกนะคะ แล้วก็ด้านหลัง ผู้หญิงนะคะ ใช้มือเดียวในการเปิดช่วยเปิดฝาท้ายได้เลยนะคะ อูแค่ใช้แค่มือเดียวนะคะ เปิดแค่ตรงนี้ได้เลย มีตัวช่วยผ่อนแรง นี่นะคะ สะดวกสบายมากนะคะ ถ้าเกิดจะปิดแล้วก็อย่างนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้อูพามาชมนะคะ ตัว ท็อปนะคะ ตัว Rocco ชุดแต่งเนี่ยมาพร้อมจากโรงงานแบบนี้เลย ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเลยค่ะ มาด้วยความเท่ สปอร์ตแล้วก็โฉบเฉี่ยวคุณลูกค้าอยู่แล้วนะคะ สนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดต่ออูมาได้เลยนะคะ 0994162929 นะคะ คลิปหน้าครั้งต่อไปเดี๋ยวอูจะพามาชมใหม่นะคะ ถ้าไงช่วงนี้ใกล้หน้าหนาวแล้ว คุณลูกค้าอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ถ้าไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้อูด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ